ท์เป็นรูมาตอยด์ปวดแข้งปวดขาปวดกระดูกเนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าในลักษณะแบบเนี้ยมันจะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องของพังผืดหรือว่ากรดยูริกสะสมตามกระดูกเนาะแบบบางคนอาจจะกินยาเคมีมาเยอะหรืออาจจะกินพวกน้ำแข็งอะไรพวกเนี้ยค่ะมันเกิดจากสะสมจากอาหารมันต้องใช้เวลานิดนึงนะคะการที่เรายังปวดปวดนิ้วปวดตามตัวปวดอะไรค่ะมันบ่งบอกว่าเราอ่ะมีของเสียนะคะส่วนใหญ่จะเป็นพวกยูริกกับหินปูนเกาะตามกระดูกนะคะเป็นเนื้อเยื่อที่ไม่ไม่ค่อยดีอะค่ะเกาะอยู่แล้วถามว่าช่วงนี้จะทำยังไงไปนวดก่อนนะคะไปนวดคลายเส้นนะคะยุ้ยขอสักเดือนละสองครั้งนะคะนวดคลายเส้นเนี่ยขอสองอาทิตย์ครั้งก็ได้ค่ะคลายทั้งตัวเลยเพื่อปรับระบบเลือดลมให้มันไหลเวียนดีนะคะถ้าสมมุติมีการติดขัดเลือดติดขัดน้ำเหลืองติดขัดมันจะรู้สึกปวดตามข้อนะคะเหมือนเลือดมันไปเลี้ยงปลายประสาทไม่ได้ ก็ต้องให้ไปนวดนะคะนวดผ่อนคลายก่อนจะใช้การนวดน้ำมันนวดกัวซา นวดแบบแผนไทยแบบไหนก็ได้หรือถ้าไม่มีเวลาจริงๆอะค่ะไปแช่น้ำร้อนหรือแช่น้ำอุ่นอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะหรือเอามือเนี่ยแช่น้ำอุ่นนะคะแช่น้ำอุ่นทุกวันเลยอย่างน้อยวันละสิบห้านาทีนะคะให้เส้นเลือดมันคลายตัวบางทีอ่ะอ่ามันอาจจะเกิดจากพังผืดมันยึดหรือว่าเนื้อมันแข็งมันตึงเนาะก็พยายามแช่บ่อยๆข้อมือข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วให้กินภู่หลานไปเรื่อยๆนะคะปรับในเรื่องของอาหารคนที่เจ็บตามข้อมือข้อเท้าเนี่ยเสี่ยงต่อการเป็นเกาต์รูมาตอยด์สิ่งที่ต้องระวังยอดผักต่างๆต้องงดไปก่อนพวกกระถินนะคะชะอมนะคะหรือว่าพวกหน่อไม้อะค่ะมันจะมีกรดยูริกสูงน้ำเย็นน้ำแข็งเบียร์นะคะเพิ่มกรดยูริกน้ำตาลน้ำน้ำอัดลมชานมชาเขียวน้ำหวานขนมต่างๆเพิ่มกรดยูริกนะคะดังนั้นปรับอาหารด้วยเนาะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าร้อนตามเนื้อตามตัว ให้ใช้ใบย่านางเสริมเข้าไปกินวันละหนึ่งแก้วนะคะอาจจะต้มหรือว่าจะคั้นสดก็ได้นะคะถ้าคั้นสดเนาะก็ให้พี่เอาไปปั่นปั่นในเครื่องปั่น นะคะแล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็คั้นออกมาเป็นน้ำสีเขียวจากนั้นค่ะใช้ช้อนนะคะช้อนตักประมาณสองช้อนโต๊ะแล้วผสมน้ำสักประมาณหนึ่งแก้วกินตอนท้องว่างมื้อไหนก็ได้ให้ร่างกายมันเย็นขึ้นนะคะก็อันนี้กรณีที่เราร้อนนะคะแต่ถ้าไม่ร้อนก็ไม่ไม่กินก็ได้แค่ปรับอาหารแล้วก็กินภู่หลานนะคะกินไปเรื่อยๆค่ะสักระยะหนึ่งถ้าเราปรับอาหารไปด้วยแล้วกินไปด้วยสักประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะเดี๋ยวจะดีขึ้นเองเนาะ